สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะ วิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ เหมาะกับบุคคลอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มา วันนี้หนูอยากบอก วันนี้หนูต้องทำให้ทันนะทุกคน ขากล้องหนูซื้อมาใหม่ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> โอเค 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 โอเคแล้ว โอเคแล้ว มาห้าลาวกันพี่น้องเอ้ย มาห้าลาวกันเด้อ ไม่ได้ ประตูชัย ประชาชนลาว สันติภาพ โอ้ย อืม <laughs> เอาทุกคนเดี๋ยวหาปากกาสีฟ้าก่อนนะ เราต้องใช้สีฟ้า ประตูชัยนะ เห็นไหม อืม อยู่ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้านะคะ หนึ่งเก้า พรุ่งนี้วันอาทิตย์เนาะ หนึ่งเจ็ดจ้ะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ หนึ่งเก้านะ ครับ วินนะคะทุกคน สี่ศูนย์หนึ่งเก้านะคะ อ่า เดิน ทีละอัน ทีละอัน จะได้เขียนง่าย ไม่ต้องรออะไร ไม่แต่แบบ สองเก้าห้าเก้าแปด ทุกคนค่ะ กล้องหนูทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย มันงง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 งไม่รู้อะ ไปนะฮะ ว่าแม่จ๋า นั่น เห็นไหม ว่าอะไรเชียว
มึงจะมีกู
ฮะฮะฮึมฮึม นี่
เหี้ยจริงเลย
นะฮะ นะฮะ นะฮะ
วันเหี้ยบอกเหี้ยมันภาษาเหี้ย ไอ้อุตามกัน
สี่ศูนย์หนึ่งเก้านะ สี่ศูนย์หนึ่งเก้านะฮะ เน้นอะไรดีจ้า เน้นอะไรดีจ้า
ไอ้กูไม่ได้กูกินไม่เคยจ่ายนะ เออ เอ๊ะ
นี่เลยนะคะ ประตูชัยจ้า ประตูชัยจ้า ไปเที่ยวประตูชัยกันนะทุกคน ไปเที่ยวประตูชัยกันนะคะ นี่คือประตูชัยนะ ประตูชัยเด้อ ประตูชัย ประตูชัยแล้วก็จะไปอะไรเอ่ย ประชาชนลาวนะคะ ประชาชนลาวนะคะ ไปเที่ยวประชาชนลาวทุกคน ที่จริงก็นอนนะวันนี้ไม่ได้พักเลย ลงคลิปทั้งวัน ถ้าเราไม่ทำก็ไม่ได้นะ ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มนี้นะทุกคนจะแอดไลน์ไว้ให้ เอาไลน์ไว้ให้นะ ถ้าใครไม่เข้าไม่ไม่ต้องทักนะคะ ถ้าใครเข้าก็ทักนะคะ ไปไหนแล้ววะทุกคน ปากกาเอ้ยกระดาษเฮาไปไหนแล้ววะ ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มให้ครบทุกหุ้นนะคะทุกคนก็ เรียกว่าอะไรนะ เพื่อนเอิ้นว่าอีหยังเกาะ แอดไลน์บอก กลุ่มของเราก็เป็นแบบรายเดือนนะคะ คุ้มมากนะคะทุกคน นี่เคอี จีนห่างไม่ได้ลงนะ เกาไต้หวันอะไรเงี้ยไม่ได้ลงนะฮะ ลงแต่ พวกนอยดะลาวอะไรเงี้ยค่ะ นะครับ มันสั่นๆยังไงไม่รู้นะทุกคน ใช่ไหม เนี่ยหนูว่าแล้วมันสั่นๆจะต้องไปกลับไปใช้ขากล้องเดิมนะเนี่ย ศูนย์เก้า สงสัยต้องกลับไปใช้ขากล้องเดิมนะดูแล้ว อ้าว เราไม่ได้เปลี่ยนสีฮะ ไม่เป็นไรนะคะ ชอบ ชอบหนึ่งไปหนึ่ง ชอบสองไปสองนะคะ เพราะเราอันนี้ให้อยู่แล้วนะทุกคนนะ นี่นะคะ อ่า เดี๋ยวเน้นให้นะ
ไม่ใช่อีเมลโทรมาบอก
นี่เลยนะคะ อ่า ประชาชนลาว ใช่ต้องใช้กลับไปใช้ขากล้องเดิมมาดูแล้ว นี่คือประชาชนลาวนะคะ ประชาชนลาวเด้อพี่น้องเด้อ ก็ไปอะไรเอ่ย สันติภาพนะคะ ไปสันติภาพนะคะ
โอ้ย ขนาดอยู่ในบ้านแกแกยังวิ่งเข้าบ้านเลย
สามหกหนึ่งเจ็ด โอ้ย ทุกคน เราเขียนผิดอ่ะ สามหกพันสาม หนึ่งเจ็ด
เลี้ยงไม่หออยู่
สามเก้า หกสอง
นี่ไม่ยอมกลับบ้าน
หกห้านะคะ ไปตามใบนะทุกคน ช่วงนี้ก็ อ่ะ มาต่อ
กูไม่แตกรถกูก็ล้ม เออกูอยู่ที่กูนี่แหละเนี่ย ข้างร้านแกเอง กูไม่ขี่ โอ้มึงเอารถกลับ ไม่ใช่เอารถกลับเอารถจอดหน้าร้าน หน้าร้าน แม่งไม่มีจอดข้างร้าน
วินนะฮะ
กู กูมีเรียกรถ
นี่ เล่นอะไรดีคะ นี่นะฮะ นี่คือ อ่ะ สันติภาพ ต่อไปก็เป็น ลาวเช้านะฮะ ลาวเช้านะคะ
นอนร้าน ว่าร้าน แค่กูพอ ที่ตัวเองก็นอนได้
ไปอะไรดีจ๊ะ
กูไปทำเขาโกรธก็ไม่กินเลย
สามเก้า อืม ลาวเช้านะฮะ ชอบสีไหนไปสีนั้นนะ ตามใบเดอร์ นะคะ นี่คือ ลาวเช้านะคะ นี่คือลาวเช้านะ สีนี้กับสีนี้ก็ไปได้นะคะทุกคน ชอบสีไหนไปสีนั้นนะ ลาวพิเศษนะคะทุกคน จะพยายามมาลงให้นะทุกคนนะ แบบแนวทางอะ พยายามพยายามนะทุกคน โทรศัพท์ก็ความจำเต็ม อัดคลิปเยอะก็ไม่ได้ โอ้หนอ สองสี่หนึ่งสอง วินนะทุกคน นี่นะฮะ ชอบสีไหนไปสีนั้นเด้อ มือไม่บังแล้ว แต่ก็แต่ก่อนนะมือเราบังอะไรนะมือเราไม่บังแล้วนะคะทุกคน แยกให้เรียบร้อยนะ
เออตอนนี้เต็มที่เลยตอนเย็น น้องขายได้เท่าไหร่ สามพันหก
นะคะนี่แยกให้เรียบร้อยนะทุกคน ดูง่ายนะ
หาย
อืม นะคะ นี่ครบแล้วนะคะทุกคนครบแล้วครบแล้วนะ อ่ะ นะครับผมประมาณนี้แหละนะคะสำหรับห้า ห้าลาวนะคะ ห้าลาวเช้านะคะทุกคน นะจ๊ะประมาณนี้อ่ะ ไอ้แม่จ๋าโอเค อ่ะขอให้โชคดีนะทุกคนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะเท่านั้นนะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เฮงๆนะคะ